สวัสดีครับ บ่าวเท็น and บ่าวมิตร channel นะครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะครับบ่าวเท็นกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านที่จังหวัดนครนายกนะครับ หลังจากที่ไป on tour มา หลายจังหวัดเลยนะครับ <laughs> ไม่หลายจังหวัดหรอกครับ ก็ ไปอยู่พิจิตรมานะครับ ช่วงหนึ่งแล้วก็ ติดโควิดอยู่ครับ ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนา ก็คือหลายเดือนมากเลยครับ ที่ไปอยู่ที่พิจิตรแล้วก็ ไปทำงานก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดต ส่วนตัวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็หลังจากที่ไป พิจิตรแล้วก็ไปอยู่ที่ขอนแก่นมาพักหนึ่งนะครับ ผมไปอยู่กับพี่สาวครับ ที่สวนอินทผลัมของพี่เขยครับ แล้วก็ได้โอกาส หลานเนี่ยกลับมาจากเป็นทหารแล้วก็ เลย มาอยู่กับพี่สาวแล้ว ผมก็เลยกลับมาที่บ้านได้ครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่บ้านที่ดงแขวนแล้วนะครับ วันนี้ก็คือเป็นเช้าวันแรกครับที่มาอัปเดตเพื่อนๆให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้ครับบ่าวเท็นกับ บ่าวมิตร channel นะครับ วันนี้ บ่าวเท็นมาคนเดียวนะครับ ส่วนบ่าวมิตรก็ ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ติดภารกิจอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็มา ขายของอยู่หน้าโรงเรียนบ้านดงแขวนที่เก่าเวลาเดิมนะครับ โอโจ้ด้วย <laughs> ใครที่เคยติดตามช่องบ่าวเท็น and บ่าวมิตรนะครับ ก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย บ่าวเท็นบ่าวมิตร ทำร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านหลังสีส้มนี้นะครับ เช่าอยู่นะครับ แล้วก็ขายอาหาร ขาย ไก่ย่าง ขายส้มตำอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ แต่ว่าก็ จังหวะที่ว่าโควิดมาแล้วรอบสองครับ ก็ พยายามจะยื้อแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับผม ก็เลยต้องปล่อย ให้เขาเช่าไปนะครับ เราก็ออกมาอยู่บ้านแล้วก็แม่ก็มาขายของอยู่ที่บ้านก็แก๊กนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ขายอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ครับข้าวเหนียวหมูย่างครับผม
เออมาอุดหนุนนั่งเต๊ะแล้วประเดิม
ครับ มีหมูปิ้งนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับ หมูปิ้งมาละ10 บาท แล้วก็ข้าวเหนียวครับของละ10 บาทนะครับ แล้วก็มี
ช่วยเลย
น่องไก่นะครับน่องไก
ไก่แล้ว
่ มี 3-4 น่องตอนนี้ไปแล้วนะครับ3 น่องเหลือ1 น่องนะครับ แล้วก็คุณแม่ก็ ขายขนมนะครับ ขนมไข่หงส์นะครับถุงละ20 บาทนะครับ มีกี่ลูกครับแม่
7 ลูก
7 ลูก20 บาทนะครับ7 ลูก20 บาท เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับ ขายมานานจะ20 ปีแล้วนะครับสำหรับขนมไข่หงส์นะครับผม รับประกันความอร่อยครับ แล้วก็ นี่ครับฝีมือคุณแม่ผมนะครับ มะกอกแช่อิ่มนะครับ ใส่กุ้งแห้งด้วยนะครับ อร่อยมากครับ แช่เย็น เมื่อคืนนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ ทาน เย็นๆนี่อร่อยมากเลยนะครับผม ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ ก็คิดถึงเพื่อนๆกันนะครับ ทุกคนที่เป็น FC อยู่นะครับ ผู้ที่ติดตาม 2,800 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ณเวลานี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจครับบ่าวเท็นกับบ่าวมิตรด้วยนะครับ
00
ครับช่วงนี้ก็บ่าวเท็นก็จะขายของอยู่ตรงนี้นะครับ ผมหน้า หมู่บ้านดงแขวนนะครับ
9 7
ใครอยากชิมก็แวะมาได้นะครับ
2 4
ที่นครนายกนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ
5770